สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีพระเถระคณาจารย์โบราณรูปหนึ่งนะครับ อยากจะมาแนะนำให้รู้จัก ท่านมีพุทธคมที่สูงมากๆเลย แล้วก็ สมเด็จพระสังฆราชแพรแห่งวัดสุทัศน์เนี่ยก็ยังนับถือท่านเป็นอย่างมากด้วย ท่านมีศิษย์เป็น กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ แล้วก็ยังมีหลวงปู่โต๊ะแห่งวัดประดู่ชิมพีที่ยังเป็นศิษย์ท่านด้วย และตอนนี้เหรียญของท่านก็อยู่ในมือผมแล้ว จะเป็นเหรียญอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ นี่คือเหรียญหลวงปู่พุ่มวัดบางโคนอกนะครับ ปี 2516 บล็อกนิยม หลังขอบล้มนะครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่พุ่มที่นิยมและพื้นที่ใช้ก็จะเป็นรุ่นปี 2516 ซึ่งสร้างโดยวัดบางโคล่นอก และมีประสบการณ์ตั้งแต่วันปลุกเสก โดดเด่นในเรื่องกันไฟเป็นอย่างยิ่งนะครับ ด้วยยันของหลวงปู่พุ่มนั้น เป็นยันที่ผูกเป็นรูปน้ำเต้า อักขระเลขยันมีพุทธคุณ นอกจากเมตตาแคล้วคลาดแล้ว สามารถกันไฟได้เป็นอย่างดีครับ ประวัติการสร้างวัตถุมงคลของหลวงปู่พุ่ม ปี 2516 เมื่อประมาณเดือนกันยายน ปี 2516 ได้มีผู้มาขโมยธรรมาสน์เก่าแก่ของหลวงปู่พุ่มนะครับ ซึ่งเมื่อมีชีวิตใช้นั่งเทศโปรดแก่ญาติโยม โดยไม่ทิ้งร่องรอยให้ปรากฏเลย ท่านเจ้าอาวาสคิดว่าจะไม่ได้คืน จึงได้ไปจุดธูปอธิษฐานต่อหน้ารูปถ่ายหลวงปู่พุ่มนะครับ ว่าถ้าหลวงปู่พุ่มมีความศักดิ์สิทธิ์จริง แล้วภายใน 3 วัน ขอให้ดลใจคนร้ายนำเอาธรรมาสน์มาคืนให้ได้ หลังจากจุดธูปบอกกล่าวหลวงปู่พุ่มผ่านไปครบ 3 วันนะครับนายร้อยเวรสถานีตำรวจยานนาวา ได้แจ้งให้ไปเอาธรรมาสน์คืน เพราะมีผู้ร้ายนำไปขายให้พ่อค้าแถวเวิ้งนครเกษม ราคา 3,000 บาทนะครับ และเจ้าของร้านได้ถอดธรรมาสน์ออกเป็นชิ้นๆ ไม่ทราบด้วยเหตุผลอันใดนะครับ ได้นำมาคืนให้สถานีตำรวจ พร้อมทั้งได้บอกว่า จะไม่เอาเงินคืนแม้แต่บาทสตางค์แดงเดียวนะครับ ด้วยเหตุนี้ท่านอาจารย์สุวรรณจึงเชื่อแน่ว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่พุ่มอย่างไม่มีปัญหา จึงคิดจะหล่อรูปหลวงปู่พุ่มขึ้นเท่าองค์จริงนะครับ เพื่อนำมาประดิษฐานที่วัดให้ประชาชนที่เลื่อมใสศรัทธามาบูชากันทั่วถึงนะครับ อีกทั้งยังสร้างรูปเหมือนเพื่อให้ประชาชนได้บูชาที่บ้าน พร้อมกับสร้างเหรียญหลวงปู่พุ่มขึ้นอีกนะครับ ซึ่งครั้งนี้นับว่าเป็นครั้งแรกของวัดบางโคล่นอก ที่จะสร้างของดีหลวงปู่พุ่มขึ้น และก็เกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นท่ามกลางสายตาประชาชนนับร้อยเลย ขนาดเททองนะครับ หล่อรูปหลวงปู่พุ่มวันที่เกิดเหตุนั้น มหัศจรรย์ครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อตอนเช้าของวันที่ 30 ธันวาคม 2516 นะครับ ขณะที่สมเด็จพระวรรณรัตน์ได้เป็นประธานวันมหาพุทธาภิเษก ของวัดบางโคล่นอกทำพิธีเททองจนครบถ้วนแล้วนายช่างสำอางนะครับ แก้วมโนรมนายช่างปั้นช่างหล่อของโรงงานหล่อ ก็ได้ช่วยกันเททองหล่อพระไปจนหมด จะเหลือก็แต่รูปหล่อของหลวงปู่พุ่มหน้าตัก 16 นิ้วนะครับ อีกองค์เดียวเท่านั้น เมื่อนายสำอางได้สั่งให้ช่างสองคนนะครับคีบเบ้าหลอมออกจากเตาเพื่อนำไปเทที่หุ่นนะครับ เบ้าหลอมเกิดระเบิดขึ้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ น้ำทองเหลืองที่เดือดและร้อนกระเด็นขึ้นสูง แล้วก็ตกลงมาราดศีรษะของนายช่างสำอาง จนไหลลงมาทั่วแผ่นหลังและหน้าอกนะครับ แต่นายสำอางไม่ได้ร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดแม้แต่คำเดียว คงยืนตกตะลึงอยู่พักหนึ่ง แล้วก็ก้มหน้าก้มตาทำงานไปจนเสร็จพิธีครับ ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาประชาชนที่มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย กับบารมีของหลวงปู่พุ่มนะครับ มีพระคณาจารย์ชื่อดังที่นั่งปกปลุกเสกดังนี้นะครับ หลวงพ่อถิตวัดป่าเลไลสุพรรณบุรี หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีกรุงเทพ หลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราชอยุธยา หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีสมุทรสงครามนะครับ หลวงพ่อเส่งวัดกัลยาณกรุงเทพนะครับ หลวงพ่อทองอยู่สมุทรสาคร พระครูสาธรพัฒนกิจ หลวงพ่อวง วัดปริวาสราชสงครามกรุงเทพ พระอาจารย์จำลองวัดราชสิงขรกรุงเทพครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ตาม ID บ้านเขียวที่อยู่หน้าจอนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ